สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทั้งคอมเมนต์แล้วก็ทั้งด้านหน้าเวที ในฐานะผมก็เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งคนหนึ่งนะครับ ก็บ่ขอเว้าหยังหลายนะครับ ก็อยากให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปได้โดยดีนะครับ ให้มันจบไวๆ นะครับ กำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับ ไปฟังครับ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ว่าจั่งใด บ่ว่าสิเจอหยังเข้ามา ก็ขอให้เจ้าของเดินหน้าและสู้ต่อไปเด้ออุ๋งอิ๋ง ขอบคุณมาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ FC หล่าเด้อจ้า ขอบคุณที่เอ็นดูและฮักแพงหล่าแบบนี้อยู่ตลอด บ่ว่าหล่าจะเจอหยังพ่อแม่ก็บ่ถิ่มหล่า ยังอยู่นำหล่าแบบนี้คือเก่า หน้าเวทีกำลังใจหล่าก็หลาย จากที่หล่าเมื่อยๆ ได้เห็นพ่อๆ แม่ๆ มีความสุข หล่าก็เซาเมื่อยแล้วจ้า ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุช ย่าสุภาพ บ้านสาวน้อยที่ให้โอกาสหล่ากับพ่อแม่หล่าได้มาอยู่ใต้คำว่าสาวน้อยเด้อจ้า และก็ขอขอบพระคุณผู้มีพระคุณทุกคน พ่อๆ แม่ๆ FC หล่า FC สาวน้อย บ้านฮักทุกๆ หลังที่ฮักแพงหล่าเด้อจ้า แฮชแท็กพ่อลุง แฮชแท็กแม่ฮักบุรีรัมย์ แฮชแท็กแม่ศรีมอน แฮชแท็ก FC บัญชาเมฆ แฮชแท็กแม่อ๋อย แฮชแท็กแม่ออม แฮชแท็กของจากด้านหน้าเวทีและรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีมอบให้หล่าเด้อจ้า ครับพี่น้อง หลังจากที่น้องโพสต์เฟซบุ๊กลงไป ก็มีคอมเมนต์ FC พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจคือเก่านะครับพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็บอกว่าสู้ๆ เด้อหล่า เพิ่นว่า พ่อๆ แม่ๆ FC เป็นกำลังใจให้เสมอ เดี๋ยวเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปครับพี่น้อง